บ้านปูกนกวรรณมี สิบ ล้านอยู่ สาม คนยันแก่ เด๋อ ดอกสะเดามาเปิดใจเรื่องราวชีวิตครอบครัว โดยเผยว่าเพราะลูกเราต้องดูแลลูก ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย จริงๆลึกๆแล้วเป็นคนมีปม แม่เราจากไปตั้งแต่เล็กๆ รู้สึกว่าชีวิตคนเรามันสั้นนัก เลยอยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกให้มากที่สุด เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปูกนกวรรณยังเผยโรงงานลูกชิ้นเพราะปัญหาพนักงานได้เงินกินยันแก่ สิบ ล้าน ตอนขายลูกชิ้นปกติก็จะออกบูธตามงานต่างๆ หรือตลาดนัด ทีนี้พออายุมากขึ้น จะไปยืนมันก็ไม่ไหวแล้วปวดขา อีกอย่างตัวแทนที่จะไว้ใจในการทำลูกชิ้นได้ เราก็ต้องดูแลลูก จะให้เราไปคุมมันก็ไม่ได้ เรื่องคนงานก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้รู้สึกว่าเบื่อในการที่จะต้องทำอะไร แล้วต้องขึ้นอยู่กับคนงานต้องอยู่ใต้เขาตลอดก็ไม่ไหว ก็เลยคุยกับพี่เด๋อว่าส่วนของปูพอแล้วนะ ปูไม่อยากมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะ สิบ ปีที่ทำลูกชิ้นมา เราขายโรงงานกันเถอะคุณ อย่างน้อยเราก็ได้ตังก้อนเก็บไว้กินตอนแก่ พี่เด๋อก็ตามใจปู เพราะปูเป็นคนทำ ปูก็เลยติดป้าย ขายโรงงาน สาม เดือนเองก็ขายได้แล้วขายไปประมาณ สิบ กว่าล้าน แต่สูตรลูกชิ้นไม่ขาย ขายแค่ตัวโรงงาน เขาก็ไปทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์อะไรก็เรื่องของเขา มันเป็นที่หนึ่งไร่ แต่สูตรลูกชิ้นไม่ขาย เพราะตั้งใจเก็บไว้ให้ลูก ในอนาคตถ้าลูกจะมีครอบครัว และอยากจะทำก็ทำ แต่ถ้าลูกไม่ทำก็เรื่องของลูก เพราะปูไม่ได้คิดที่จะเอาสตางค์มาจากสูตรตรงนี้ ก็มีคนขอซื้อสูตรนะคะ แต่ไม่ขาย ให้ตังค์ก็เยอะค่ะ ปูก็เรียกเป็นล้าน แต่ต้องบอกจริงๆว่าไม่ได้หวังว่าจะเอาตังค์ตรงนี้ เพราะตอนนี้ชีวิตปูโอเคมากแล้ว ปูมาไกลมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ